ครับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ บ่เตียงสิเอารถถีบ ว่ารถจักรยานแหละพี่น้องเนาะกับไฟโซลาร์เซลล์ไปพี่น้องเอ้ยไปให้เอ้ยศูนย์พี่น้องเนาะเอ้ยศูนย์ที่เราอยู่บ้าน ศรีวิไลพี่น้องเนาะเมืองอาจจะพังทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึงเนาะอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงพี่น้องเอ้ย ซื้อไฟโซลาร์เซลล์กับ รถถีบหรือว่ารถจักรยานนี่แหละไปให้ลูกเราพี่น้องเอ้ย โอเค ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยว่าเราสิอยู่เฮือนดู จังไหนเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นเฮือนหรอกเถียงนาเขาพี่น้องเราไปขออาศัยอยู่เนาะพี่น้องเนาะโอเคไปกันเลยพี่น้อง โอเคพี่น้องเนาะบัดนี้เฮาก็ สิเอาเครื่องไปให้เราพร้อมพี่น้องมีทั้งมีแล้วก็ นมแล้วก็ขนมผ้าห่มเนาะ ขนมไปต้อนลูกเราพี่น้อง แล้วก็ผ้าห่มไปให้เราสองผืนพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันก็ยามหนาวพี่น้องมันหนาวเนาะพี่น้องเนาะโอเคไปกันเลยพี่น้อง รุมตุ้งตุ้ยหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย เพราะว่า รถใหญ่มันไปบ่ฮอดพี่น้องเอ้ยเนาะมันเป็นคันชะหรือว่าคันพายเลยพี่น้อง แล้วมันก็น้อยโพดเนาะขนาดรถไถรถอีแต๊กๆก็ยังสิบ่ล่มพี่น้องเอ้ย มันน้อยเกินไป เตียงก็เลยสุกไปเลยพี่น้องเอ้ย ยังดีแต่ว่า มื้อนี้อัน บ่หนาวปานใดพี่น้องเนาะแดดๆนี่ ปกติหนาวแฮงพี่น้องในช่วง สบายดี มีคนอยู่เฮือนอยู่บ่ โอ้ยเราก็อยู่เฮือนพอดีพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ สบายดีสบายดี สบายดีด้วยล่ะ
สบายดีอ่ะสบายดีป้าลูกสบายดี
เอาใช้ผู้ใหญ่บ่อยู่บ่ซะ
ผู้ใหญ่ยังอยู่เทิงไปเล่นในบ้าน
โอ้เขาซื้อรถถีบมาให้เพิ่น
โดย
<laughs> ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ไปโรงเรียนเนาะ
โดยวันเสาร์
โอ้โดย เพิ่นหยุดพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่อยู่ซ้ำอ๋อมาบ่เจอผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย เนาะ เจอแต่แม่เรา กับน้องอีหล่าน้อย โอ้ย เอาล่ะนมนี่
อันดอกทุยานั่งจุบเจียนั่งงามๆนั่งงามๆอ่ะย่อมือทุยา
ทุได้ นมมือดูนมมือดู โอเคเอาคือเบี้ยวแท้
งามๆทุยาจับอ่ะลูกจับอ่ะ
เออเอากินกินกิน กินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
ยังมื้อนี้บ่กินมีของกินมื้ออยู่
โอ้โดย เอาเอ้ยเพิ่นเข้าไปในบ้านเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องมาบ่เจอเพิ่นเนาะ มื้อนี้เฮาก็อันซื้ออัน รถถีบมาให้อีหล่าให้น้องเพิ่น พอได้เพิ่นขี่ไปโรงเรียนนั่นแหละ กับผ้าห่มพร้อม โอเค กับมี
ย่าทุยา
แก๊สหนึ่ง โอ้ย อ่ะ กับผ้าห่มไปห่มเนาะยามหนาวเลย ช่วงตอนนี้กะ กับไฟโซลาร์เซลล์ แต่ว่าบ่ได้มีไฟบ่
โดย
เยื่องใช้ตะเก้า
มีเรื่องได้ไปแต่บ่มีนี่แหละทุกอย่างแม่บ่มีเพิ่นมีไผ
บ่บัดเยื่องกินข้าวกินน้ำบ่ได้มีหยังเยื่องบ่
ยืมไผเขา ยืมไผโคมเยือง
ยืมไฟโคม
โดย
โอ้โดย บ่ได้มีฮอดฟืนฮอดไฟเยื่องอันนี้เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย แล้วก็มื้อนี้บ่เตียงได้ซื้อไฟโซลาร์เซลล์มาให้เรา บ่ได้ให้เราไปเยื่องเนาะอ่ะแกกินไหมล่ะขนมนะ
แกะกินละแกะกินละ กิน มันไม่แกะฮะ
บ่ได้ไปหากบหากินหยังบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปยากไปบ่ได้หยังก็ไปบ่ไปบ่มีไปก็ได้ไปหาก็บ่ได้หาหยังก็บ่ได้
บ่มีเนาะมันแห้งกระแด้งเบิดแหละ
โดย โดย
โอ้ โดย
หาขุดกบขุดเขียดขุดกระปูก็บ่ได้ ขี้ดินแข็ง
มันแข็งแล้วบ่แถวนี้น่ะ
โดย
โดยหาหยังจะสู่ลูกสู่เต้ากินแต่ละมื้อเนาะ
หาเถอะก็ได้กระปูขุดได้ตัวหนึ่งสองตัวก็พากันกินป่นกิน
โอ้ กระปูก็ยังหายากเด้อเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็หาขายเด้อพี่น้องส่วนหลายเดี๋ยวนี้เพิ่นก็หาขายกระปูกระแป้งก็บ่ค่อยมีเนาะ
โดย
อันพ่อเพิ่นก็อยู่บ่มื้อนี้
พอไปขอยาสูบได้บ้านยังบ่มาอยู่
โดย แสดงว่าเจ้าอยู่กับลูกน้อยสองคนน่ะบ่อยู่นี่
โดย
โดย แซ่บบ่ล่ะ
โดยโดย
วันนี้ฉันได้เข้าโรงเรียนบ่ว่าหรือว่าจังได๋
เขาน้อย เข้า
เข้าได้
โดย
อ๋อไปนำกันกับเอื้อยบ่
อยู่เข้าคนละบ่อน
แล้วไผไปส่งเพิ่นเจ้านำบ่
โดย ไปส่งบางมื้อก็ไปส่งบางมื้อก็พากไปนำเอื้อยเอื้อยก็ไปส่ง
โดย จะอยู่ในบ้านนี่เบิดโรงเรียนน่ะเนาะ
โดย
กินหลายแกกิน ชื่อหยังบุน่ะระบ่าวลืมเด้
บิลลี่
บิลลี่
โดย
<laughs> ไปชื่อผู้ชายแท้บิลลี่ว่ะ จักปีนะเอ้ย
3 ขวบ
โอ้ก็ได้3 ขวบ3 ปีพี่น้องเอ้ย จะได้กินข้าวซะมื้อนี้เนาะบ่มีได้กิน <laughs> อีหล่าเพิ่นก็ เพิ่นเข้าไปในบ้านพี่น้องเอ้ยบ่เจอเพิ่น บ่ฮู้ว่า บ่เตียงซื้อมาก็เอาสีชมพูเนาะบ่ฮู้ว่าเราสิมักหรือบ่พี่น้องรถถีบนี่ก็ เพราะว่าบ่เตียงก็ มันมีคันเดียวพร้อมพี่น้อง <laughs> อยู่ในห้างเนาะ เลือกสีบ่ได้ก็ยังดีแต่ว่า มันเป็นสีของผู้หญิงพี่น้องเอ้ยเป็นสีชมพูเนาะ ถ้าเป็นสีอื่นก็ยันว่าน้องเราบ่มักอยู่แต่ว่าอันนี้มันเหลือคันเดียว เพราะว่าเครื่องก็บ่ค่อยมาช่วงนี้มันโควิดนั่นแหละพี่น้อง ส่งเครื่องลำบากอิหยังก็ยากเนาะ แล้วก็เครื่องก็ขึ้นก็แพงพร้อมพี่น้องเอ้ย นอนอยู่นี่มัน กลางคืนนี่หนาวเว้ย
หนาวโดย
โอ้ มันตรงป่องตรงแป้งเนาะโอ้มันเข้าไปนี่พี่น้องลมอยู่บ่กลางคืนก็ลมบ่
ลมเย็น
เออ โดย เพราะมันอยู่นอกเนาะค่อนข้างจะอยู่เดินนอกพี่น้องเอ้ย น้ำในก็อาบในพุ่นเลยเนาะในหนองเลยเนาะ
น้ำน้องโดย
โอ้พี่น้องแล้วยังบ่ได้มีหยังเนาะน้ำบาดงบาดาลก็ยังบ่มี เพราะมันก็บ่แม่นของเราเองเพราะมันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็คอยใส่เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่ไปวันๆนั่นแหละสิเว้าง่ายๆก็
อยู่ไปมันบ่มีอยู่ไปพออยู่นำเพิ่นนั่นแหละทุกข์ยาก
โดย โดย เดี๋ยวเฮาสินะสอน บอกวิธีก่อนเด้อเอ้ยเคยใช้อยู่บ่นี่
บ่เคยใช้ได้แม่
บ่ เคยใช้บ่
โดย โดย
<laughs>
คันลูกบอกแม่ก็ จื้ออยู่คันลูกบอก
โดย เดี๋ยวเฮาสิบอกวิธีใช้กันเด้อ
โดย
โดย โอเคพี่น้องเดี๋ยวว่าเตียงสิบอกวิธีการใช้ ไฟโซลาร์เซลล์เนาะ เอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ปกติกะอัน เอื้อยไปยืมโคมเขาซะบ่
โดย
อ๋อ
มื้อใดยืมได้แม่ก็ได้ใต้มื้อใดยืมบ่ได้แม่ก็บ่ได้ใต้
โคมก็ยังยืมบ่เนี่ย
โดย
ป้า พี่น้องเอ้ยโพดโพ โคมก็ยังยืมเอาเนาะ อันนี้แหละ ตัวนี้นี่ อันเอื้อยเป็นแพง เด้อแพงครับ อันน่ะว่าง่ายคืออันน่ะ อันเอาไปตากแดดอันนี้นะ
โดย
ที่ครับ เข้ามาแล้วก็ให้มันสาก แล้วก็มาเสียบเข้านี้ เนาะ นี่เอ้ยมาเสียบเข้านี้เด้อ
โดย
ตรงรูปมันมีแพงนี่ นี่แล้วมันก็จะขึ้นอันนี้ถ้ามันเต็มแล้วมันจะขึ้นสีเขียว
โดย
สีเขียวแล้วเอ้ยก็ถอดออก แต่ว่าเอ้ยเวลาเอ้ยใช้น่ะ ตอนกลางเว้นน่ะเจ้าเอาไปตากแดดอันนี้เด้อ
โดย
แล้วกลางเว้นน่ะไปตากแดดแล้วเสียบเข้านี้
โดย
พอกลางคืนแหละ เอ้ยถอดออกเก็บไว้
โดย
ตัวนี้เอาไปตากใส่ก็ได้ตรงหม่องที่มันมีแดดนั่นแหละ
โดย
วันนี้ก็กลางคืนเอ้ยใช้ตัวนี้อันนี้นะ สายสากแบตโทรศัพท์หรือสากหัวโคมก็ได้เบิดตัวนี้ เออเสียบเข้านี้เอาเสียบป้าอันนี้ก็ได้ อันนี้เป็นหลอดไฟ หลอดไฟนี่มันมีสองหลอดเนาะ เอ้ยเอาห้อยไว้ข้างล่างอันนึงก็ได้หรือว่าเอาทั้งเทิงอันนึงก็ได้
โดย
นี่มันยาวเติบอยู่เนาะ
โดย
บ่เตียงสิแนะนำคร่าวๆพี่น้องเอ้ย ไปเอื้อยเรา จับเริ่มช็อตเด้อ งมไปแล้วแต่เก่ากันเนาะ
โดย งม
กินข้าวได้แต่กินตะเว้นเอาบ่
บางมื้อก็กินตะเว้นบางมื้อก็กินค่ำ
อ๋อ บ่ได้ไปได้กินค่ำได้ใช่มันบ่มีหัวโขกโคมเอาหยังเงียงเอา
ไปยืมนำในบ้าน ไปยืมนำเพิ่น
ตะกอกตะเกียงก็บ่ได้มีบ่
บ่
อ๋อโดยโดยโดย นี่เด้อเอ้ยเอ้ยเสียบเข้านี่เด้อ
โดย
เสียบกับหูนี่ นี่ แล้วก็เอ้ยก็เปิดสวิตช์นี่แดงๆนี่ ไฟมันขึ้น นี่เด้
โดย
เจ้า นี่เจ้า นี่เจ้าก็เปิด แล้วก็เอาไปห้อยห้อยไว้ ห้อยอยู่ใส่ก็ได้
โดย
แล้วก็มาเสียบเข้านี้ แล้วก็ปิด ปิดไว้ถ้าสมมุติว่า มันนั่นน่ะ เดี๋ยวเด้อ ฟิวก็แถมมาให้อยู่บ่นี่ อันนี้ฟิวมันเด้อเอ้ยเด้อนี่เอาเอ้ยเอ้ยเก็บไว้ดีๆเด้อ
โดย
นี่นี่นี่ เวลาอันน่ะมันอันน่ะ แบบว่ามันไฟบ่ขึ้นบ่หยังหั้นนะ
โดย
แม่นฟิวตัวนี้ขาดเด้อเอ้ยดึงออกเอาตัวนั้นเปลี่ยนเขาแถมมาให้เปลี่ยนเด้อ
โดย โดย
ก็มีประมาณนี้แหละก็บ่ได้ยุ่งยากหยังหลาย จำได้อยู่บ่
โดย
ตัวสายดำนี่ เอามาเสียบบางรูปที่มีแผงโซลาร์เซลล์นี่เด้อนี่เสียบกับนี้
โดย
นี่มันสิขึ้นแล้วดอกถ้าเสียบนี่มันสิขึ้นไฟสีแดง
โดย
แล้วเอ้ยก็เปิดสวิตช์แล้วก็เปิด ไฟแบบนี้นี่ดิ หงบ่
โดย
หงบ่ล่ะ
โดย
<laughs> โอเคพี่น้องเอ้ย
โดย
เรียบร้อยเนาะ ไปไม่เยื้องบ่แรง แต่ตอนนี้ก็บ่สากก็ได้ดอกไฟมันเต็มอยู่ กับเดี๋ยวอันนั้นบ่เตียงสิเอาเงินไว้ให้เราพี่น้องเอ้ย ที่มันเหลือจากซื้อเครื่องซื้อของเนี่ยเนาะ เอาไว้อะ100,000 กีบเด้อ
ให้อยู่ดีมีแฮง
ของทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละทั้งรถถีบทั้งชื่อเครื่องน้ำมันนี่ทั้งเงินนี่ก็
ค่ะ โดย โดย โดย
ฝากให้เอ้ยอวยพรให้เพิ่นในเด้อเอ้ยเด้อเว้าซั่นนี่แหละเอ้ย
สาธุให้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้ร่ำให้รวยสาธุให้อยู่ดีมีแฮง มันให้ยืนที่ซอยภูขาสาธุ
โดย โดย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  ดีใจอยู่บ่
โดย
<laughs> เดี๋ยวสิได้เห็นหุ่งแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เพราะว่าตอนนั้นเราก็บ่มี ไฟฟ้าพี่น้องบ่มีฟืนมีไฟเยืองเนาะ ก็ลำบากอยู่ผ้าห่มผ้าแพรก็ อันมีใช้อยู่บ่เดี๋ยวนี้มีใช้อยู่บ่
ผ้าห่มบ่
โดย
ใส่กับผ้าห่มบ้างผ้าห่มแม่
ห่มบางบ่
โดย
อ๋อแบบนี้บ่มี
บ่แม่บ่มี
อ๋อ โดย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  เอาซะบัดนี้หั่นเฮาสิขอตัวเดินทางไปต่อเด้อ
โดย
เฮามีเวียกมีงานไปต่ออยู่ดีมีแฮงเด้ออันฝากบอกอีหล่าเพิ่นนำแน่เด้อ
โดยให้อยู่ดีมีแฮง โดย
<laughs> ซื้อรถถีบมาให้ก็บ่เจอเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
พอได้ให้เพิ่นขี่ไปโรงเรียนกับน้องเพิ่นเนาะ เอาโอเคแล้วครับเด้อเอ้ยโดยอยู่ดีมีแฮงเจ้าเจ้าเจ้า
สบายดีจ้า
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางไปต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็ได้เอารถถีบแล้วก็ หรือว่ารถจักรยานแหละมาให้น้องเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ก็ บ่เป็นหยังเนาะฝากไว้นำแม่เพิ่นแล้วก็ให้น้องเพิ่นมาแล้วก็ ให้เพิ่นไปเข้าโรงเรียน ขับขี่ไปเข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย กับซื้อไฟโซลาร์เซลล์ไปให้เลาพร้อม กับผ้าห่มแล้วก็ มีพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขนมเนาะมาต้อนลูกเราพี่น้องเอ้ย เอาโอเคบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่เตียงสิขอตัว เดินทางไปต่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิขึ้นทางเมืองพีนพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็แวะเอาเครื่องเอาของมาให้เราแล้วก็ บ่เตียงสิเดินทางไปต่อเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ส่งเงินมาให้บ่เตียงพี่น้อง ซื้อเครื่องซื้อของมาให้เราขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาส่ำใด ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า สาธุเนาะ เอาไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องป้องปาย ว่าอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศพี่น้องเอ้ย เอาไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ